ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว ไฟกระพริบแล้วนะ
เอาเดี๋ยวโทษ
คนถ่ายสงสัยจะลงน้ำ อ้าว
สุดยอดเลย
อุ้ย
นี่ ฟ้าสุดเลย โอ้ยวิ่งสวยวิ่งสวย สุดยอดเลยอ่ะ
ปิดเครื่องก่อนนะ
Thank you เยี่ยมมากเลย โอ้อ้อมอ้อมเสาไปเลย เร็วมากเลย
นะแหมเขาเร่งกันนะดังปึ๊ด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  น่ารักมากเลยอ่ะ อย่างนี้นะต้องแข่งกันเนอะใครจะเร็วกว่านะ
ช่างภาพจำเป็น
ใหญ่ดูข้างหลังดีๆนะ ลมมันแรงอ่ะน้ำเข้า